สวัสดีจ้ารัตนาโคสกลจ้า รัตนากะมาเลือก อืม รัตนาสิทำเล็บจ้ะอืมดูแนวทางเล็บรัตนาล่ะกะ อีก อีก มีอีกจ้ะเอาใส่อันกล้อง <laughs> ให้ตีมไว้มันหลายหลายว่ามีหมองไว้จ้ะนี่ เออสาม อ่าสิมาเลือกว่าสีไหนดีจ้ะ แนวทาเล็บจ้ะนี่สีทาเล็บจ้ะ มีสี นี่จะเอาสีไหนพี่น้อง มีสีสีแบบขาวๆสีฟ้าฟ้าแน่ นี่กันอันนี้ก็งามอยู่นี่สีน้ำเงินจ้ะสีน้ำเงิน หลายคักนี่ มาเด้อจ้ะมาเด้อ ปานล้านอันท่าเล็บมาโลดจ้ะไปเหมามาทั้งร้านมา มีสีท่าเล็บเท้าพร้อม อ่า น่าสีเลือกกันสีเอาสีหยังจ้ะ สีนี่ก็งามอยู่ นี่แล้วน่าชอบสีแดงๆ แล้วก็ คนผิวผิวคือรัตนาเนี่ยถ้าสีหยังดี มีหลายสีอยู่สีเขียวเขียวเขียวอ่อน เนี่ยเขียวก็มีจ้ะ มาเด้อผู้ใดสิมาท่าย เรียบกับรัตนาจ้ะ <laughs> อยู่บ้านคนเดียวลูกๆไปโรงเรียนจ้า สาวเยดิดก็ไปโรงเรียน ก็เลยบ่ได้มาทำเล็บให้แม่เพิ่นเพิ่นน่ะชอบอยากทำเล็บมีแบบไล่ ใสๆแบบหัวใจจ้ะมีหัวใจ อืมมีหลายสีอยู่จ้ะ สีดำก็มีหลายสีคัก นี่สีเหลี่ยมๆจังสีก็มี เหลี่ยมๆ อันนี้ก็มีสองขวดพุ่นละ คือมาสีมาซ้ำๆกัน ปานอันปานล้านเฮ็ดเล็บเอาโลดจ้ะหลายๆมาเด้อจ้ะ มาท่ากับรัตนาหลายค่ะ แนวท่าเล็บรัตนาจ้ะ นี่ปานปานเปิดร้านทำเล็บเอาโลด <laughs> ไปมองซื้อมาซื้อสีโลดแน่นอนค่ะ แบบมี น้ำยาแบบว่าท่าแล้วก็แต้มแต้มให้มันติดทนนะจ้ะ บ่อยมันโลดสีนี่ก็งามอยู่จ้ะ สีชมพู สีสมๆเหลี่ยมๆจ้ะ อืมมีหลายสีโพด นี่เหลี่ยมๆจังสีก็มีเหลี่ยมบอกดำๆอืม แบบนี้ก็มี บ่ได้โฆษณาขายได้จ้ะคือให้มึงว่ารัตนาท่าเล็บเล็บท่าเล็บแนวแนวท่าเล็บน่ะสีน่ะหลายหลาย อืม อยู่บ้านจะเสียอย่างท่าเล็บละจ้ะ เออวันเสาร์นี่ก็สิแต่งตัวแต่งแต่งเล็บก่อนจ้ะ วันเสาร์ก็สิกินวันเกิดลูกชายจ้ะ ลูกชายอักเซนจ้ะ ท่าเล็บก่อนจ้ะนี่ น่าชอบอยู่สีแบบ ออกแดงแดงจังสิ ชอบสี เข้มเข้ม บ้านร้านเสริมอัน บ่ได้เขาร้านเสริมสวยด้วยจ้ะ นี่ล่ะที่บ้านนี่ล่ะจ้ะทำเอง อืม ทำเองจ้ะ ปานปานทำอัน ร้านทาเล็บมาเลยร้านเสริมสวยเว้ย สีทาเล็บหลายคัก เอาใส่ถังรถด้วยนะ <laughs> นักว่าสิหาซื้อสั้นมาว่างจ้ะยังทาเล็บ สิสั่งซื้อทางอัน อินเทอร์เน็ตจ้ะ กำลังสิมึงรู้ว่าสิเอาสั้นแบบใดดี หนึ่งสองสามสามสั้น งามบ่จ้าสีนี่ งามบ่จ้าสีนี่ อืม <laughs> มาเด้อจ้ะผู้ใดสิมาทาเล็บ เราหน้าบ่ได้ไปร้านเสริมสวยหรอกจ้ะ ถ้าอยากหนีบผมทำผมมวนมวนเกี้ยวเกี้ยว ซื้อมาครบเบิดทุกอย่างอะโลด บ่ได้เข้าไปร้านเสริมสวยหรอกจ้ะ ร้านเสริมสวยอยู่อันทางสวีเดน บ่ได้เงิน Rattana หรอกจ้ะแพง ถ้าสิไปทำร้านเสริมสวยเนี่ยก็ต้องจองด้วยจ้ะต้องโทรไปจองเวลาจ้ะ อืมอยู่นี่บ่คืออยู่ไทยแลนด์ได้จ้ะ ไปยามใดก็ได้ร้านค้าหลายคัก อยู่นี่ต้องจองเวลาจ้ะ อืมเป็นโควิดเขาเจ้าก็ เลยอันนี้แล้วก็ละ เลยทาเองทำเองอยู่บ้านละจ้ะพูดแนวทาเล็บ Rattana หลายคัก มาโหลด ผู้ใดอยากทามาทาเลยเลยจ้ะ ผู้ใดอยู่สวีเดน ผู้ใดอยากทำสีนั่นสีนี่ถ้าบ่บ่ได้ว่าเก่งปานใดถ้าบ่บ่งามบ่หยังก็มาจ้ะ สิทาให้ สาวเอียดิดเพิ่น ชอบจ้ะ ถ้าว่าแม่ทาเล็บนี่โอ้ย เพิ่นสิมาทาให้แม่โลดได้จ้ะนี่ละจ้ะนี่ สีงามบ่จ้ะหลายคักสีนี่พูด หลายคักพี่ สีหลายสีคักอยู่นี่ หลายคัก อืม หน้าโยกให้มึงจ้ะพี่ แล้วหน้าสิไปหาสื่อสั่นว่างก่อนจ้ะ <laughs> เออ ล้านปานล้านเอาโลดจ้ะ ปานล้านทำเล็บทำสวยจ้ะ งามบ่จ้า หน้ากับสิท่าอีกรอบจ้า ท่าอีกรอบหนึ่งจ้า <laughs> อยู่บ้านคนเดียวจ้ะ ก็ทำเล็บทำสวยล่ะจ้ะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็เฮ็ดอีหยังนอดีนอก็เลยนั่งนั่งซื่อๆก็เลยว่าโอ้ ทาเล็บก็น่าซ้ำสวยก็น่าเพราะว่า วันเสาร์สิกินวันเกิดลูก ก็เลยสิทำสวยจ้ะ ถ้ารัตนาอยากเกลียนผมรัตนาก็ อันหวีคำหวีผมหวีผมน่ะเกลียนออกจักหน่อยจ้ะแล้วหน้าบ่ได้ไปร้านเสริมสวยเลยจ้ะโควิดถ้าไปก็ต้องโทรจองเวลาจ้ะจองมือจองวัน จองเวลาได้จ้ะอยู่สวีเดนบ่ได้ว่าสิย่างเข้าไปโลดได้จ้ะบ่แม่นได้จ้ะต้องโทรจองจ้ะ อืม หน้าก็ร้อยมันแห้งแล้วก็หน้าสิทาอีกรอบจ้า แห้งแล้วทางหน้าก็ทาอีกรอบจ้ะ ทาอีกรอบนึง ทาอีกรอบนึงจ้ะ มันเลอะน้ำขางจังสิเฮาก็เอามือเฮานี่แหละ ทำเอา ทำเองนะจ้ะ ก็บ่ได้ว่าท่าถนัดปานใดก็ท่าไปจั่งซั้นน่ะจ้ะ บ่ได้เข้าร้านเด้อรัตนาท่าเองจ้ะ อืม <laughs> ก็รอให้มันแห้งจ้ะ ทาสีนี่ สีนี่จ้ะ จ้ะไทยสองรอบจ้ะ ทาสองรอบ มีสีเหลืองน้ำด้วยจ้ะสีเหลืองกับมีจ้ะ สีเหลืองก็มี อันนี้เขาเอิ่นอีหยังบุ นี่ เขาเอิ่นอีหยังจ้ะนี่ หลายคัก สีเหลือง เหลื่อมเหลื่อมจ้ะสีเหลื่อมเหลื่อม มีหลายคักพี่น้องสีท่าเล็บละ แต่หน้า อันนี้เคลือบจ้ะ เขาทาสีแล้วเขาก็เคลือบให้มันเหลี่ยมเหลี่ยมจ้ะนี่ นี่เคลือบ ที่เคลือบ อันนึง มีหลายอย่างอยู่ สีแดง หลายอย่างอยู่จ้ะโอ้ย รุดออกหมดซะเนาะ น่าไปจับมันก็เลยหลอกจ้ะ อืมกเสร็จละจ้า Rattana กันเลย อืม นี่แหละหน้ากับเสริมสวยจ้ะทำเล็บเสริมสวยจ้า มีทุกสีค่ะมีทุกอย่าง มีทุกอย่างทุกสีค่ะทำเล็บทำสวยจ้าพี่น้อง ทำถีทาเล็บค่ะ ทำเล็บทำสวยก่อนจ้า จะวันเกิดลูกๆแล้ว กระเป๋านี่กับเครื่องสำอาง <laughs> ทาเล็บค่ะทาเล็บ อืม เอาเล็บก่อนจ้ะพี่น้อง มีสีนี่พร้อมนี่ สีนี่ก็มี อันสีนี่เหลื่อมๆจ้ะนี่เหลื่อมๆอืม สีดำสี ทอง หลายสีอยู่จ้ะ อืม นี่ละ ล่าง ล่างแนวท่าเล็บรัตนาหลายคัก หลายคักจ้ะ หลายคักหลายคัก หลายคักจ้า หลายคักหลายจ้าหลายหลาย จ้ะสีทาเล็บ นี่ รัตนาให้เมืองแนวทาเล็บรัตนาจ้ะ นี่ ทำเองจ้ะ หลายคักรัตนาสิซื้อสั้นจ้ะ อ่า สิให้สามีพาไปซื้อสั้นมาว่างแนวทาเล็บให้เมียจ้ะ อืม นี่ละจ้ะ รัตนากับทาเล็บอยู่จ้า ทำสวยจ้ะ หลายบ่จ้ะ ปานว่าเปิดร้านทำเล็บโรด หลายคัก มีหลายสีอยู่จ้ะ ขอบคุณมากนะคะที่ดูจนจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนาก็สกลด้วยจ้าบ๊ายบายค่ะ